เสียชีพ อย่าเสียสัตย์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย เสียชีพ อย่าเสียสัตว์ มึงเคยถามตัวเองบ้างไหม เกิดมาทำไม เกิดมาเพื่ออะไร ไอ้นี่ละคุณแผ่นดิน
ข้าพเจ้าไม่รู้คุณแผ่นดินตลอดตลอดเลยนะพี่
อัสเดิมนั้นพี่ยังไม่อยากจะด่าเจ้าเลย ขอโทษพี่อินไปหน่อย